Gssspotted พี่ครับขอนอกเรื่องนะครับ สมรภูมิที่เราทำไปเมื่อวานโดนเอาคืนเกือบหมดละนะ
กูขอพักแล้ววันเนี้ยไอ้เหี้ย Foxhole กูขอพักก่อนเลยกู7 โมงเช้ามา3 วันเมื่อวานแม่งแบบไม่ไหวเลยอะเมื่อวานคือแบบไอ้เชี่ยคือ จะมาเปิด stream ใช่ป่ะเมื่อวานนะผมนั่งอยู่หน้าคอมตอนประมาณ4 ทุ่มแล้วผมก็กะว่าเหี้ยเอาไงดีวะคือยังไงผมก็จะเล่น Foxhole อยู่แล้วเปิด stream ดีวะแต่เมื่อวานเจ็บคอแบบคือมันไม่ได้เจ็บคอเหมือนคอจะขาดเหมือนตอนที่เล่นแบบตอนที่เราไม่ไหวอะมันคือเราพูดได้อยู่แต่ว่าเรากลัวว่าถ้าเราเล่นแล้วเราเปิด stream ไปด้วยเราจะแหกปากแน่นอน มันหนีไม่พ้นขนาดเมื่อวานอะผมอุตส่าห์กั้นผมอุตส่าห์หุบปากอะตั้งแต่ตอน4 ทุ่มอะแล้วสุดท้ายตอนตี 5ประมาณตี 4ตี 5มันเป็นตอนที่เรากำลัง push ขึ้นสะพานอะแล้วผมจะสร้างสะพานอะคือสะพานมันพังแล้วทุกคนมันก็จะข้ามสะพานไปสู้อะแต่มันสู้ไม่ได้มึงต้องตอกสะพานก่อนอะนึกออกปะสุดท้ายแม่งทำไง Get the fuck off the bridge! Anybody with a fucking gun, cross the bridge! Anybody with a hammer, grab your mat, come here, engineer, on me! สุดท้ายก็รอเฮียอะไรนะ คอระเบิดอยู่ดีไอสัตว์ไปนอนแบบคอแบบ <coughs> เนี่ยกูแค่แขกๆนิดเดียวสเลดแม่งกรีดร้องเนี่ย ไม่ไหวจริงคือไอคนที่มันจะสู้มันก็จะสู้ไอคนที่มันจะแบบมันจะทำนู่นมันก็ทำนู่นไอคนที่มันเป็นหมอมันก็รักษาแล้วมันขวางสะพานน่ะมึงนึกออกปะรถถังมันก็จะข้ามแล้วรถถังมันเป็นฝรั่งเว้ยเดี๋ยว stream พี่กิ๊ฟน่าจะมีใครมีนี่ปะมีใครคลิปเอาไว้หรือว่ามีช่วงนั้นของ stream พี่กิ๊ฟปะวะเดี๋ยวเปิดให้ดูเมื่อวานอ่ะผมเล่นเงียบๆมาแบบว่า6 ชั่วโมงอ่ะจนถึงตอนนั้นเลยแล้วกูแบบแม่กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยพวกมันคุยกันเนี่ยมึงเป็นทหารแบบไหนที่ไม่มีวินัยวะไอ้สัตว์เนี่ยสะพานเหี้ยนี่เลยสะพานเอามงคลเหี้ยนี่เลย โอ้ยผมพี่คิดว่าไม่ได้ครับเจ้าตอนนี้
Mark ได้ป่ะ mark ได้ป่ะ เออ someone help me, heal me please, help me.
Switch to your weapon.
แม่งตายทีกูขอร้อง
Switch to your weapon. Press 1.
ให้แม่งพ้นทุกข์ไปเลยไอ้เหี้ย
Medic!
ไม่แน่
สามหลอนเลยเหี้ยไม่สนาม
เนี่ยป่ะทุกคนแม่งโดดลงน้ำไม่หยุดเลย
ไอ้ไหนไหนรีบสร้างสะพานไหนสร้างสะพานหน่อยดิ
Standing around, you're wrong. Get across the fucking bridge.
ปัญหา ก็คือวีแมทเรา
Need to hold that side of the bridge. Wait for the gas to clear.
เอ้ย
Is it up? Oh, there we go.
Let Jack, let Jack in, let Jack.
ได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงผมแหกปากว่าแต่แกนั่นน่ะคือเสียงผมเพราะว่า รถถังมันก็จะข้ามใช่ป่ะ <coughs> รถถังมันก็จะข้ามไอ้เหี้ยและไอ้เหี้ย MI เนี่ยมันก็แบบเป็นฝรั่งพูดเสียงเบาๆจริงจังจังเลยแม่งแบบว่า Guy, we gotta cross the bridge, man. Hey, build the bridge, engineer. Hey, build the bridge. If the tank can't cross, we can't push. We gotta build it. And hey, don't get in the water. Hey, if you get in the water, it can't build. Hey, oh man.
มันอะ feel เหมือนแบบมึงอยู่บนรถถังอะเป็นนายร้อยแล้วก็ <coughs> เราต้องสร้างไอ้นี่นะไม่งั้นถ้ารถถังข้ามไปไม่ได้เราไม่มีทางยึดได้หรอกจำนวนคนมันยึดไม่ได้มันต้องใช้รถถังข้ามไป มึงสร้างสะพานที เฮ้ยอย่าลงไปในน้ำดิไม่งั้นมันสร้างสะพานไม่ได้เฮ้ยมึงอย่าลงไปใน โอ้แมน <laughs> ผมก็เลยไม่ไหวผมก็เลยแหกปากแบบไอ้นี่เลย
เอ้ย Let Jack let Jack in let Jack โคตร
แหกปากไอ้เหี้ย แหกปากกันไม่หยุดอะสะพานนี้เนี่ยแหกปากกันเนี่ยคือตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่เนี่ย1 ชั่วโมงประมาณ1 ชั่วโมงไปจนถึงตอนประมาณเกือบเช้าตรงเนี้ย ก็คือต้องมานั่งแหกปากเพื่อแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไปหยิบค้อนไปหยิบของมาแล้วมาช่วยกันตอกแล้วใครที่มึงลงน้ำมาถ้ามึงลงมึงอย่าแช่น้ำมึงขึ้นข้ามไปเลยมึงข้ามน้ำขึ้นไปบนสะพานไปให้มันยิงตาย
แต่เอาจริงๆนะพี่ฝั่งตรงข้ามมันตั้งป้อม บวกกับรถถังมันข้ามไม่ได้เลยพี่พอมันมาตัดโลจิสติกก็จบละ
ใช่ตรงข้ามสะพานนี้ไปนะครับมันเป็นสะพานแบบนี้ใช่ป่ะอันนี้คือสะพานขาดนะ อันนี้คือฝั่งเรามีคนอยู่ประมาณ30คนรถถัง2คันฝั่งนั้นอะมีคนอยู่ไม่น้อยกว่าเราเยอะเลยประมาณ15คนเท่านั้นเองแต่มีป้อมปืนกล3ป้อมอีก5ป้อมตรงนี้ มันมีรถถังอยู่บนโขดหินคือมันเป็นโขดหินครับเป็นโขดหินสูงแบบมันเงี้ยมันเป็นก้อนหินแบบก้อนหินใหญ่ๆอ่ะตรงนี้เป็นท่าเรือแล้วมันจะแบบก้อนหินใหญ่ๆคือมันจะมีถนนที่มันลงมาตรงๆใช่ป่ะแล้วจะเป็นก้อนหินแบบสูงๆอ่ะแม่งเอารถถังอะไปวางไว้บนก้อนหินข้างบนนี้ แล้วทุกครั้งที่เราสร้างไอ้เหี้ยสะพานอะแม่งก็ยิงแค่นัดเดียว เข้าตุ่มสะพานระเบิด สร้างอีกรอบหนึ่งตุ่มสะพานระเบิดผมก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยแทนที่ไอ้สัตว์เนี่ยแม่งจะเอารถถังมานั่งจ่อยอย่างเงี้ยแล้วรอข้ามแล้วบอกว่าให้เราสร้างสะพานอะมึงเป็นกิลที่ใหญ่ที่สุดอะทรัพยากรมึงเยอะสัสๆอะมึงช่วยไปเอา artillery มาทีไอ้เหี้ย คือเรามีคนอยู่เยอะกว่าแม่งเท่านึงอะแต่เราบุกไม่ได้ เพราะมันไม่มีเหี้ยนอกจากคน หมอ แล้วก็รถถัง2คันน่ะไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่มีความเป็นไปได้เลยที่เราจะข้ามไปได้ด้วยกำลังคนเพียงอย่างเดียวแต่ทุกคนแม่งก็แบบว่า we gotta cross the bridge medic oh help me man and shit for the emperor let's go charge don't swim hey guys don't swim man please get up โอ้เฮียกูขอร้องละ oh my god พวกนี้แม่งโง่เกินไปว่ะเฮ้ยใครก็ได้สร้างสะพานทีดีแล้วผมก็ตะโกนอยู่อย่างนั้นแหละมันสร้างสะพานไม่ได้ไอ้เฮียมึงไปเอา artillery มา please สุดท้ายพี่กิ๊ฟมันต้องไปเอามาเองแต่ว่ารถ artillery ที่เราเอามามันเป็นรถ เขาเรียก Wasp Nest ครับ Wasp Nest มันคือจรวดรวงผึ้งอ่ะมันเป็นรถยิงจรวดที่มันยิงจรวดได้20นัดอ่ะมันเป็นรถยิงคนครับมันไม่ใช่รถยิงรถถังอ่ะคือไอตอนที่เอามาโอ้โหโคตรเท่อะไม่น่าจะมีใน stream ด้วยไอตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะประมาณสักนี่ อันนี้
ใครได้ไปเอารถ
เนี่ยมันเป็น Wasp Nest แบบว่าใส่ได้15นัดอะ15หรือ18นัดไม่รู้อะ
บุก 3 5
รัศมีมันกว้างมากซ้ำที่เดิม
ขอสองลูกที่เดิมขอสองลูกเท่าเดิม
อันนี้คือยิงโดน
เห็นแล้วเอฟเฟกต์มันเป็นอย่างนี้โอเคโอเคโอเค
สองลูกที่เดิม
ยิงแล้วบอกอะ
ยิงยังยิงแล้วใช่ปะ
สองลูกที่เดิม แล้ว
ยิงแล้วยิงแล้ว
นี่คือปืนของฝั่งเรา
3 2 3 2แล้วยิง
3 2แล้วยิงรัว3 2แล้ว2
โคตรเท่เนี่ย
2 205ยิงรัว
ของเรา
ยิงเลยยิงเลย
ยิงหมดตัวยิงหมดตัว
สวยมากโอ้ nice
โคตรเท่ไอ้เหี้ยแม่งเท่สัตว์อันเนี้ย
That shit that shit
ตายหมดเลยนะไอตอนเนี้ย คือแบบยิงไปแม่งตายหมดแน่นอนไอ้เหี้ยมันลงเฟี้ยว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 ตุ้ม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 เนี่ยคือ ตายหมดแต่ตายแค่คนคือคนตายคนที่อยู่บน machine gun นะโดนแน่นอนแม่งตายแน่นอนเพราะมันโดนตรงหินทุกก้อนเลยที่แม่งอยู่ตายแน่นอนแต่มันตายแค่คนครับคือรถถังมันก็ไม่ได้พังปืนใหญ่ก็ไม่ได้พัง machine gun มันก็ไม่ได้พังครับแค่คนที่อยู่บน machine gun มันตายแม่งวิ่งกลับมาใหม่ไอสัตว์ <laughs> มึงยิงไปเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยรู้ป่ะกว่าจะเอารถคันนี้มาเกือบ3ชั่วโมงนะกว่าจะฟาร์มรถมากว่าจะฟาร์มกระสุนมาเกือบ3ชั่วโมงยิงไป2กระลอกครับโดนทุกนัดระเบิดตายไปแบบตายเป็นเบือเลยแต่แม่งก็แค่กดเกิดใหม่แล้วก็มาเติมไว จบเลย <laughs> คือไอตอนที่ผมพูดว่า artillery กับพี่กิฟอะผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น Wasp Nest อะผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปืนรวงผึ้งอะผมนึกว่ามันจะเป็น artillery 120 มม เพราะว่าเราต้องการพังรถถังแล้วไม่ต้องการฆ่าคนนึกออกปะคือรถถังอะมันเป็นเป้านิ่งอยู่ข้างบนหินคือมันอยู่บนหินแบบนิ่งๆเลยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงหินไหน
สวยมากโอ้
เนี่ยเห็นตรงนี้ป่ะหินก้อนซ้ายหินก้อนซ้ายบนหัวพี่กิฟอะเป็นหินตรงนี้ครับเป็นหินที่มี machine gun อยู่ประมาณ3อันประมาณ 3-4 อันตรงกลางแนวเนี้ยเป็นถนนเนี่ยตรงกลางเนี้ยเป็นถนนมีรถถังอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปืนใหญ่อยู่ข้างหลังและหินก้อนขวาเนี่ยมีปืนคกมีปืนกลและรถถังอยู่ตรงนี้รถถังอยู่หินขวาสุดตรงนี้เป็นเป้านิ่งหมดเลยไม่มีอันไหนขยับเลยแต่ว่าไอ้ปืนที่เราใช้มันเป็นปืนยิงคนเนี่ย damage มันเบามาก damage มันเบากว่า structure มากๆแต่ว่า damage มันโดนคนแรงคือแม่งตายหากันหมดแต่ว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรพังเลยเราต้องการปืน120 มมแบบปืน artillery 300 เมตรอะที่มันยิงลงมาแล้วมันแบบตุ้มมาเริ่มอะแล้วมันจะตุ้มของมันพังอะรถถังขอแค่2นัดพังอะนึกว่าจะเป็นอันนั้นก็คือสุดท้ายแล้ว4ชั่วโมง <laughs> ไม่มีประโยชน์คุยเลยสัตว์ <laughs> แล้วแม่งว่า กูท้อหมดอะคือพอตอนเช้าอะแดดแม่งส่องข้ามไอ้นี่มาแดดแม่งส่องข้ามแบบไอ้เหี้ยหน้าต่างเข้ามาผมแบบหยิบอันนี้ขึ้นมาดูอะ เมื่อไรคืนนี้จะเช้าแล้วคือมันเป็นตอนที่แบบแดดแม่งเช้าพอดีอะแดดในเกมอะมันเช้าพอดีเว้ยแบบผมแบบส่องกล้องคาไว้อะแล้วแบบในใจผมรู้อยู่แล้วอะผมพูดกับพี่กิฟต์ตั้งแต่เมื่อวานว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพี่กูบอกเลยคือเรายิงตรงมากๆเรายิงแม่นมันเท่เหี้ยเลยพวกเราฟินกันสัสๆหัวนมแบบเขียวหัวนมแบบว่าเป้าเปียกเลยแต่คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพี่เดี๋ยวมึงรอดูตอนแบบฟ้ามันสว่างนะฟ้าสว่างทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยคนแม่งวิ่งมาเติมคนแม่งวิ่งมาเติมไวเหมือนเดิมหมดแล้วพอฟ้าสว่างฟ้าตรงขวากูแม่งก็สว่างด้วยเหมือนกันนะเหี้ยแสงแรกแย้มกูแบบ เอานะพี่ฟังกูนะ สะพานเฮียเนี่ยแม่งไม่แตกหรอกตราบใดที่มึงยังไม่เอาปืน120 150มานะมันไม่มีทางแตกหรอกไอ้เฮียกูไปนอนละเจอกันแม่งบอกเฮ้ยไนท์ใจเย็นดินี่ก่อนเป็นรออีกสักครึ่งชั่วโมง <laughs> เรื่องของมึงเหยเฮีย กูอยู่ตรงสะพานเฮียนี่มา3 ชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์กูไม่เห็นจะคิดว่า30 นาทีมันก็ช่วยเฮียได้ยกเว้นแต่30 นาทีมึงจะเสกปืนใหญ่มาได้2 อันนะไอ้เฮีย30 นาทีมึงเสกปืนใหญ่มาได้2 อันนะ <laughs> ม่งเรียกกูไปแล้วไอ้สัตว์ เฮียคือมันฮานะเว้ยคือแบบตรงสะพานที่นี่มันเป็นสะพานที่แบบฮาสัตว์เลยแม่งสนุกสัตว์เลยแต่แม่งแบบว่าแต่แบบเวลาถ้าแบบมันหมดเวลาสนุกแล้วอะมันถึงเวลาที่มันจะต้องแบบดู something แล้วอะ แม่ง nothing done เลยอะเกมดีเกมดีเกมดีจริงเกมดีจริง เพราะว่าถ้าทำเองแล้วมันจะมันมากเลยไงคือเพราะตอนเนี้ยเรามีคนเข้ามาในกิลด์เยอะมากเลยครับตอนนี้เรามีคนเข้ามาในกิลด์ประมาณ40 คนแล้วแบบว่ามีฐาน2 คนทักมาหาผมแต่ว่าน่ารักมากเลยรู้สึกมีกำลังใจมากเลยแต่แม่งกู PTSD แดกไปแล้วเรียบร้อยตอนเนี้ยแต่มีกำลังใจมากเลยเขาทักก็บอกว่าอะไรวะแบบขอบคุณที่สอนนะครับผมจะตั้งใจแบบเล่นแต่ผมก็บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเล่นมากก็ได้เขาบอกว่าผมเห็นพี่แบบคอแหบแล้วแต่ก็ยังอุตส่าห์จะสอนผมอยากเล่นจริงๆครับเกมนี้แบบสนุกมากดีใจด้วยที่ได้เล่นกับพี่ผมแบบ ฟังฉันได้ลูกหมา เราจะสู้ อย่างสุดความสามารถแกจงเอาความสามารถที่แกเรียนรู้จากฉันไป apply และเราจะทำให้สนามรบตรงนี้เปลี่ยนไปนอกจากลิงไม่เดียเฮียคนนะแม่งผ่านสนามรบนี้ไปไม่ได้หรอกเพราะคนแม่งโง่ ลิงนี่แหละไอ้เฮีย We rise we rise คนนะแม่งพึ่งพาไม่ได้ไอ้เฮียลิงอะไรไอ้สัตว์กูจะพาฝูงลิงอะผ่านสมรภูมิรบนี่ไปไงเวน คนแม่งใช้การไม่ได้คุยไม่รู้เรื่องไอ้เฮีย บอกว่าหยุดทำแม่งก็ยังจะทำไอ้หามีแต่ลิงนะที่ฟังกู PTSD is real เสียงตะโกนแม่งได้ยินตลอดเวลาแล้วคือแบบว่า ไอ้เหี้ยมันจะมีฉากแบบฉากที่มันแบบมัน push กันหนักๆเลยอะฝั่งเขาก็ push หนักฝั่งเราก็ push หนักใช่ป่ะแล้วเสียงปืนมันจะดังมากคือถ้าลดน้อยกว่านี้มันก็ไม่สมจริงไงเราก็เลยให้ keep เสียงปืนกับเสียงคนอ่ะมันใกล้ๆกันเอาไว้ใช่ป่ะแล้วแบบเสียงพี่เกียวตะโกนไอ้นายหยิบปืนโค้งไปหน่อยตุ้ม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 ไอ้นายหยิบปืนหน่อยอะไรนะพี่ตุ้ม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  ไอ้นายหยิบปืนหน่อยพี่ว่ายังไงนะ Get the fucking gun สนุกมากจริงไอ้เหี้ยเกมแม่ง best war game in my life เลยเมื่อวานผมอวยยศให้10คนหนึ่งผมอวยยศให้10เอกท่านหนึ่งไปนะครับแม่งวิ่งตามกูตลอดทั้งสงครามเลยโคตรชอบเลยแล้วแบบฟังผมตลอดด้วยนะชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้อะเมื่อวานมีคนตามผมคนหนึ่งแล้วแบบว่ากูสั่งอะไรแม่งทำหมดอะมันมี2คนในตอนหนึ่งมันมีลุงชัยไอ้เหี้ย <laughs> ชื่อชัยแล้วเวลาผมเห็นแบบหยิบเวลามันเห็นผมหยิบค้อนหยิบอะไรแม่งหยิบค้อนวิ่งตามมาตลอดแล้วเวลาผมหยิบปืนกลแม่งหยิบกระสุนมาเวลาผมหยิบอะไรแม่งหยิบมาแม่งวิ่งตามกู2คนอยู่ตลอดเวลามันมีคนหนึ่งชื่อชัยกับอีกคนหนึ่งชื่อ ใครไม่รู้แล้วพี่กิ๊ฟแม่งแย่งไอ้ชัยกูไอ้สัตว์คือแบบไอ้ชัยแม่งช่วยกูสร้างสนามเพลาะช่วยผมวางปืนกลอยู่ดีๆพี่กิ๊ฟแม่งบอกว่าชัยชัยชัยไปหยิบน้อยหน่อยชัยชัยน้อยหน่อยไอ้เหี้ยชัยแม่งก็ไปช่วยพี่กิ๊ฟกลัวสัตว์เอ้ยชัยมันเด็กกูพี่แย่งไอ้ชัยกูเฉยเลยแล้วไอ้คนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ผมอวยยศให้เขาโอเคเดี๋ยวเรากลับไปฐานเราแล้วไปดูทรัพยากรเชี่ยวมาว่ะโอ้โหหน่วยทาสเราแม่งทำงานแบบ เราบอกเลยว่าขอนับถือหน่วยทาสทุกคนมากๆเลยอ้าวกูหลุดเลยสัตว์ โว้กูยังไปขอบคุณไม่ทันเสร็จเลยอุตกี้แม่งทั้งรถจรวดทั้งไอ้เคียปืน artillery 120ทั้งปืนไอ้ตัวเล็ดที่มันเป็นปืนกลสนับสนุน AA อะในหลับการสนามรบนี้รู้จะอะไรอย่า เชิญผู้บังคับบัญชาการของแกได้เปรตแกทำแกจะต้องขึ้นศาลทหารแน่คนหลับอย่าปลุกไม่เคยฟังเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอ่ย ยา ดีใจได้เจอทุกท่านกด F8 ให้กดเลข8เพื่อสรุปให้เกียรติซึ่งกันและกันดี ดีใจได้เจอคุณทหาร ดีคึกคักแข็งขันดูเยี่ยมเหมาะสมอย่างยิ่งอยากจะให้ท่านนายพลมาเห็นสิ่งนี้จริงท่านคงจะปลื้มใจมากเราคงจะมีเพลงให้ฟังตื้อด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 ื้อแทะแทะตื้อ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 แทะแทะแน่นอนไม่ต้องห่วงวันนี้ตามสบายพักไม่ต้องมีพิธีรีตองทำหน้าที่กันไปได้เลยใครมีอะไรอยากจะอวดหรือเปล่าว่าฐานเราไปถึงไหนแล้วผมไม่ได้กลับมาที่ฐาน2
เซฟเสียงได้ดี
วันเลยเหรอเนี่ย พับผาสิ วันนี้เขาจะมาว่ามีใครรู้บ้างว่าพี่กิ๊ฟมาเปล่าวันนี้
ไม่รู้ไม่แน่ใจเลย
ไม่ทราบเลยครับ
ที่เขาบอกจะมาดึกๆอะครับเห็นเขาบอก
กิ๊บไปข้างนอกกับเพื่อนเปล่าวันนี้
อ๋อไม่ผมไม่อยู่ตอนดึกๆซะด้วยแต่ก็ฝากบอกไปด้วยแล้วกันถ้าเขามาตอนดึกก็บอกว่าผมสร้างได้แล้วแล้วเดี๋ยวทักไปหา
เห็นแกบอก
เพราะเดี๋ยวตอนดึกผมไม่อยู่ผมมีนัดข้างนอกนะผมจะเข้าตัวเมืองทิ้งให้สนามรบนี่อยู่อับมงคลไปส่วนผมจะไป รับประทานละ
รับทราบครับ
<laughs> จ่าดำเสียงยังเหยาะแยะไม่เปลี่ยนเลยนะลงไปสัก25ทีไปทำไมถึงได้เหยาะแยะอย่างนั้นกด X ลงไป25ทีให้ผมเห็นหน่อยสิแล้วก็พูดด้วยทุกครั้งที่ครบ5เข้าใจป่ะ
ครับผม
ห้าแล้วทำไมไม่นับไว้ลูกหมาเอ้ย
เอ๊ะ5แล้วเหรอหนึ่ง สอง
ดี
เราเป็นกองร้อยเดียวกันผมขออนุญาตทำโทษตัวเองด้วยครับ
ดี ชายเจ้าทหารคิดได้แบบนี้งั้นก็พุ่งลงไปเลยหนู
ฟรี
สภาพโอ้แกมันโคตรจะเหยาะแยะเหมือนลิงที่เพิ่งออกมาจากตูดพ่อเลยน่าสมเพชโคตรโคตร
หาครบแล้วครับ
เก่งมากจ่าดำ ว่ากูจะแข็งแกร่งมากกว่านี้นะ ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีในการเพื่อนร่วมทีมฮึกเหิมถ้าคุณเข้าไปในสนามรบแล้วตะโกนคำว่าอย่าไม่มีใครกลัวแกนะจ๊ะ
รับทราบครับ
ไหนแกลองถือปืนขึ้นมาวิ่งไปที่ถนนแล้วตะโกนเหมือนก็จะฆ่าใครสักคนสิ
เฮ้ยกูจะฆ่ามึงนะเว้ย ยังไงผมเก่งมากจ้ะ
ดีมากจ่าดำแข็งขันขึงขัง
เก่งมากครับเก่งมาก
ดูจ่าดำไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็แยกย้ายไปทำงานได้แล้วนี่ไม่ใช่ละครลิงนะมันจะมานั่งดูฉันไอ้เปรตนั่นขอเนี่ยคิดทบทวนอะไรเล็กน้อย
Sir, yes sir.
กำลังทำ pallet อยู่ครับ
ผลไปไหนไม่มีพาเลทนะ
มาเอาแพเลตตรงโรงงานก็ได้ครับ
ขนกระสุนทางไหนครับ
เสียงจะดำ
ให้ขนไปไหนครับ
เสียงจะดำให้โคตร
คุณแอมมาโลนี่มาเอาแพเลตใช่ไหม
แย่เลย ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย ไอ้กูจะฆ่ามึงเหี้ย
เข้ามาอีกหน่อย
ถึงแล้วเหรอร้อย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณ thank you for your service ขอให้โชคดีบนถนน
ผมเตรียมรถไว้ให้แล้วครับท่าน
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์คันนี้เหรอครับ
สมแล้วที่เป็นนายพลชีวิตมันทำหายนอกจากแดกภาษีจริงขอบคุณมาก <laughs> เอานะโอ๊ยเป็นไง มันใช้อะไรวะทำไมไม่ใช้ไดเกียว มันเฟี้ยวไม่หยุดเลยอ่ะ ขับโคตรยากแล้วไอ้ตึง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  แม่ง I wonder if you know ไม่หยุดเลยสัตว์แมงกะไซแม่ง เออปกติมีแต่คนขับให้ขับเองไม่เก่ง โอ้ย โทษทีนะหมูปกติฉันมีแต่คนขับ
ถ้า
ฉันมีแต่
ท่านอยากไปสนามรบเร็วๆผมว่ากลับ ล็อบบี้ดีกว่าครับแล้วว้าไป
พูดมากจริง หมูจะขับมอไซค์ไปแล้วผมก็จะขับมอไซค์ไปเพราะผมบอกผมจะขับมอไซค์ไป นี่ไม่ใช้บริการขนส่งทางอากาศแล้วนะ มีปัญหาเหรอหมูกูอยากจะลงไปดันพื้นหรือเปล่านะ รถดับ จ้าส่งลูกไปโรงเรียนเหรอครับ ต้องใช้เบรกเนียนๆนะถ้าใช้เบรกเนียนๆทุกอย่างจะง่ายขึ้น แล้วขับขึ้นง่ายกว่าเลยนะขับขึ้นฝั่งนี้มันขับง่ายกว่าขับลงเว้ย อันนี้เฮ้ยวู้ เอาละฉันเพิ่งสังเกตว่ามาผิดทางมูนัทคุณมีปืนแบบปืนยาวหรือเปล่า
ผมก็สงสัย ไม่มีครับแต่ผมก็สงสัยว่าเมื่อเราขับมาผิดทาง
เอาละพวกเราต้องกลับไปที่ฐานแล้วเราก็ไม่เอาดีกว่าเราไปขโมยปืนคนอื่นดีกว่า เราไปขโมยปืนกลที่ฐานไหนสักฐานหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะทำอยากให้คุณทำคือเราจะขับรถนี้ผ่าสนามรบไปแล้วคุณต้องกาดปืนกลยังไม่เคยกาดมาก่อนเข้าใจหรือเปล่ามู
เข้าใจครับท่าน
ดีไปหาปืนกลสักที่หนึ่งแล้วก็เตรียมตัวไปเป็นฮีโร่ในสนามรบกันได้ละ หมูถ้าจะอ้วกบอกนะฉันเอาถุงพลาสติกเก็บไว้หลังรถนะ เห็นว่าเริ่มกุมท้องอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมยังไหว
ดีดีดีงั้นก็อย่านั่งกุมท้องสิมันทำให้ฉันกังวลนะ หูตากว้างไว้นะหมู ได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า ศัตรูอยู่ใกล้ๆแล้ว
ได้ยินครับได้ยิน
ศัตรูอยู่น่าจะประมาณขวา2ซ้าย4เอาละเอาละเอาละฉันเห็นแล้วเตรียมตัวละหมู เล็งให้มั่น จำที่ฝึกไว้ฆ่ามัน
ยิงไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีมุม
นี่มันอยู่ข้างหน้านี่ จะขับขึ้นบนเขา
มันอยู่บนเขาครับท่าน
จะขับขึ้นบนเขา ไม่ต้องห่วงรีโหลดไว้ก้มหัวต่ำไว้หมู เฮ้ยโมช่วยด้วยโม
ขอโทษครับท่าน
Oh shit. No, get a medic, boys. What the fuck is happening to you, man?
Tell my mother I love her. Tell my wife
No, you're good.
I
No, no, you're still alive, man. No. Okay.
ผมว่าเราน่าจะเซฟจุดเกิดก่อนนะ
พูดได้ดีมากบูนี่คือบทเรียนที่ผมอยากจะสอนให้คุณถอดบทเรียนนี้เนี่ยจะไปใช้ว่าครั้งหน้าก็อย่าลืมเซฟไว้ด้วย
Same.
เอาละ ขอบคุณทุกคนมากเลย สำหรับการทำงานที่แข็งขัน สำหรับสิ่งที่คุณทำเพื่อประเทศชาติ ผมดีใจที่ทุกคนเป็นทหารและบังคับบัญชาการ และตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะหนีสนามรบ ไปกินเหล้าเจอกัน เอาล่ะทหารก็อยู่ทหารชั้นต่ำก็อยู่แนวหน้า
สนุกมากครับจากใจคนเลี้ยงงูสิง
ส่วนทหารชั้นสูงก็ไปเที่ยวมีอะไรแปลกอย่างนั้นเหรอไม่มีหรอกทหารชั้นต่ำก็ทำงานหัวงกงกเงินเดือนต่ำต้อยไปส่วนทหารบังคับบัญชาการก็มีเงินเดือนที่สูงแล้วก็ไปเที่ยวเยี่ยมยอดอาชีพทหารสุดยอดผู้หญิงทุกคนอยากรีดเสื้อผ้าให้กับราชการเยี่ย Very nice sir ใช่ผมไม่ได้ไปเที่ยวผมไปประชุมนอกสถานที่ตอนดึกรับทราบพิกัดละติจูด42ลองจิจูด120